ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม ขอขอบคุณเอนไซม์ลี่เป่า พลังมหัศจรรย์จากธรรมชาติเอนไซม์บำบัด
สวัสดีครับคนวันพฤหัสในวัย 50 ปี ผมอาจารย์ธนวัฒน์ครับได้เกริ่นเบื้องต้นแล้วนะฮะว่า พยายาม นะฮะ อย่าลงทุนมากมายนักในวัย 49 ปี เพราะนี่คือจุดเปลี่ยนท่านอีกแล้ว อายุจรเข้าสู่ 50 ปีครับอย่างนี้ฮะ มีการเล่นตลกทางด้านในเรื่องของ ดวงของท่าน ตำแหน่งมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายครับดาวดวงนี้ครับเข้ามามีอิทธิพลอีกแล้วนะครับ ราหูครับ ราหูเป็นเช่นไรครับคือตำแหน่งของ โลก ดวงอาทิตย์ แล้วก็ดาวจันทร์ นะฮะ เงาของโลกไปบังตำแหน่งของดวงจันทร์นั่นเอง ทำให้เกิดความมืดเกิดขึ้น จะมืดเช่นไรครับ บรรยายภาพพร้อมกันเลยนะฮะ ตำแหน่งนี้เขาเรียกราหูครับ หลายคนว่ากันไปต่างๆนานาครับแต่อย่าไปกลัวครับเพราะนี่คือเรื่อง ที่สมมุติขึ้นในพระพุทธศาสนา ที่เกิดขึ้นเป็นกุศโลบายในเรื่องของธรรมะ ว่ามียักษ์นะฮะกำลังอมดวงจันทร์อยู่หรือดวงของท่านกำลังจะถูกกลืนความดีเข้าสู่ที่มืด ผมตีง่ายไหมฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขึ้นภาพนี้ดีกว่า นะครับ ความมืดที่มาเยือนของท่านหลังจากปีเกิดวัย50ปี ผ่านไปประมาณสัก 4-5 เดือนครับราหูจะจับเต็มเลยแต่ตอนนี้ครึ่งใบก่อนนะฮะมีเรื่องที่ไม่คาดคิดเรื่องไม่คาดฝันเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่การลงทุนต่างๆเริ่มชะลอตัวลงอาชีพการงานก็เริ่มเสื่อมลงครับการเงินครับ ลดน้อยถอยลงไปครับระมัดระวังผมบอกแล้วว่าระวังให้ดีคู่แข่งและศัตรูจะแข็งแรง ในช่วง ปลายปี 49 นะอย่าประมาทในเรื่องของการลงทุนนะท่าน ดูเทปก่อนที่จะ 50 ท่านจะปรับตัวได้ทันทันที มีเรื่องบางเรื่องครับเรื่องเจ็บป่วยฮะเพราะราหูดวงนี้หมายถึงอาการแพ้ต่างๆภูมิแพ้ครับหน้ามืดตาลายนะฮะ ตั้งแต่เอวลงไปมีโอกาสได้ ผมบอกแล้วมีโอกาสผ่าตัดเลยทีเดียวนะฮะคมมีด นะฮะของมีคมต่างๆต้องระมัดระวังนะฮะ มีเรื่องของการได้จากที่อยู่ด้วยเช่นเดียวกันอาชีพเสื่อมแล้วก็ถูก ใส่ร้ายหรือใส่ความครับ เช่นนี้ครับในครึ่งปีหลังต้องระมัดระวังให้ดีฮะการเงินการงานความรักเริ่มชะลอตัวลง 50% ครับในครึ่งปีฮะหลังจากวันเกิด หรือเดือนเกิดในปีนั้นๆ50 ปีเป็นต้นไป นะฮะอยู่นิ่งๆสบายๆนะฮะอย่าไปกระทบกระทั่งกับใครเป็นเด็ดขาดเพราะราหูนี่เห็นไม่ได้ฮะอันไหนผิดก็ใส่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นดึงกลับมาครับนิ่งๆครับอย่าพึ่งพูดไปก่อนใจเย็นๆนะให้บุคคลอื่นเป็นคนถ่ายทอดไป หรือให้เขาแสดงพฤติกรรม ที่เห็นได้ชัดว่ามันเป็นจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ฮะชะตากรรมของเขาก็จะตามเล่นงานเขาเองครับ อย่าไปอาฆาตพยาบาทใครเด็ดขาด ในช่วงราหูอมจันทร์ในปี50นะฮะเพราะฉะนั้นท่าน ต้องทำบุญกับคนตายครับเป็นสิ่งใดก็ได้นะฮะตามมูลนิธิต่างๆลงศพผ้าขาวห่อศพ นะครับฟอร์มาลีนนะฮะสิ่งที่อยากให้ท่านไปทำนะฮะวัย50ปีนะครับบริจาคพวกน้ำยาล้างห้องน้ำถ้าเป็นไปได้ ล้างแก้เคล็ดสักนิดนึงครับ ให้ครบ8ห้องทำได้ไหมฮะ50ปีหรือเสื่อมเกียรติ เสื่อมเสียเกียรติยศ แต่นี่เป็นวิธีการปรับแก้ดวงนะฮะ จ้างคนก็ได้ครับแต่ท่านต้องยืนกำกับด้วยแล้วก็บอกเจ้าอาวาสให้ทราบว่ามาทำคุณงามความดี ถวายพวกถังขยะครับเข้าวัดเข้าวาให้ครบ8ใบนะมีสีดำนะ หมายถึงของดำนี่แหละฮะ แล้วพอครบ50ปีแก้ราหูด้วยนะครับของดำ8อย่างครับหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ เท่านี้ครับ ผ่านฉลุยครับ ดาวศุกร์ยังคงควบคุมท่านอยู่นะครับแต่ราหูมาจรเช่นนี้ ปล่อยปลาบ่อยๆด้วยนะฮะ ตำแหน่งของฮวงจุ้ยครับตกเฉียงเหนือครับ เอาน้ำสะอาดสะอาดไปวางติดระบบแสงสว่างอย่าปิดเด็ดขาดนะครับเปิดเอาไว้ฮะ ภายในบ้านตกเฉียงเหนือนอกบ้านปิดได้ไม่มีปัญหาครับวางน้ำล้นฮะ ห้ามดำเด็ดขาดนะครับ มุมทิศตะวันตกเฉียงเหนือมุมบ้านคอนโดมิเนียมเลี้ยงปลาครับ เป็นปลาแดงครับ8ตัวครับเห็นไหมฮะแตกต่างกันแล้วเห็นไหมฮะ มีวิธีการแก้แบบนี้ครับแล้ววัย51ปีครับอย่าพลาดครับคนวันพฤหัส51ปีครับเป็นเช่นไร ช่วงดาวจรกับผมจันทวัฒน์ช่วงหน้าครับ
ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม
เบาหวาน ความดัน โรคหัวใจ ภูมิแพ้ มะเร็ง โรคต่างๆ เหล่านี้อาจเกิดกับชีวิตเราได้ตลอดเวลา เพราะคนเราเมื่ออายุมากขึ้น การสร้างเอนไซม์ในร่างกายเราเองก็จะลดน้อยลงตามธรรมชาติ การพร่องเอนไซม์ทำให้กระบวนการฟื้นฟู ซ่อมแซม และสร้างเซลล์ใหม่ของร่างกายบกพร่อง อันเป็นที่มาของโรคแห่งความเสื่อมทั้งหลายแก่ร่างกายเร็วกว่ากำหนด อาการที่แสดงให้เห็นว่าร่างกายคุณกำลังขาดเอนไซม์ 1. รู้สึกเหนื่อยเพลียจากการกินอาหารมื้อหนัก 2. อ่อนเพลียประจำ 3. ท้องผูก 4. ท้องอืด จุกเสียด แน่นท้องเป็นประจำ 5. มีกลิ่นปาก 6. ภูมิแพ้ง่าย แผลหายช้า ปัญหาต่างๆทั้งหมดเหล่านี้ เราสามารถชดเชยได้ด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ลี่เป่าเอนไซม์ ลี่เป่าเอนไซม์เป็นเอนไซม์บำบัดคิดค้นด้วยภูมิปัญญาของคนไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ได้จากพลังมหัศจรรย์จากธรรมชาติ ส่วนประกอบที่สำคัญ 1 แคปซูล สาหร่ายสไปรูลิน่า คุณสมบัติให้โปรตีนคุณภาพสูง งาดำบดอบแห้ง จมูกข้าวสาลี รำข้าวกล้อง และยังอุดมไปด้วยเอนไซม์ที่สกัดจากต้นกล้าพืชอีก 20 ชนิด ลี่เป่าเอนไซม์เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน ภูมิแพ้ ระบบหลอดเลือดหัวใจ ผู้ที่มีปัญหาระบบทางเดินอาหารผิดปกติ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันมะเร็ง หากท่านต้องการฟื้นฟูร่างกายให้สมบูรณ์ ปกป้องสุขภาพของท่านให้ห่างไกลจากโรคแห่งความเสื่อมทั้งหลาย ต้องลี่เป่าเอนไซม์เท่านั้น
ป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะที่3เป็นอาหารเสริมที่ว่าหายเร็วมากฟื้นตัวเร็วมาก
เดิมก็เป็นโรคเบาหวานนะฮะก็หลังจากทาน เอนไซม์ที่เป่าขึ้นมาก็อาการก็ดีขึ้นคือช่วยสุขภาพได้ดีนะ
ผมเป็นโรคหลายโรคทั้ง3โรคโรคริดสีดวง โรคภูมิแพ้ แล้วก็โรคเกาต์ตอนที่ไม่ได้กินดีเป่าเนี่ยผมต้องเอายาโรงพยาบาลมาพ่นอยู่ตลอดเวลากินยาตัวนี้เข้าไปเนี่ย ยาพ่นตอนนี้ผมก็ไม่ได้ใช้แล้วอย่างกับผมเนี่ยตอนนี้ร่างกายผมตอนนี้รู้สึกดีขึ้นมากเลยมันผิดกับเมื่อก่อน
โรคเบาหวานมา2 ปีกว่าแล้ว แล้วก็โรค หืดโรคหอบเป็นกรรมพันธุ์นะครับ แล้วก็เป็นไซนัสมาทานรีเป้าแล้วก็ทานมาเดือนแรกก็รู้เลยครับดีแล้วตอนนี้ก็ทานมาเรื่อยๆถ้ารีเป้านี้ดีผมรับประกันได้ครับ
ป่วยเป็นโรคมะเร็งครับเป็นมะเร็งที่เพดานปากผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลี่เป่านะครับ ให้ได้รู้จักแล้วก็ให้ได้ทานมานะแต่นั้นมีอาการที่ดีขึ้นมากๆครับ ทุกครั้งที่ไปหาคุณหมอนี่แผลผ่าตัดหรือแผลในปากเนี่ยยังมีจน เห็นได้ชัดแล้วก็คุณหมอก็ตรวจดู ส่องกล้องก็ไม่พบว่ามีเนื้อร้ายอะไรตอนนี้ไม่ต้องทำการฉายแสงแล้วผลิตภัณฑ์ลี่เป่านี้ได้ให้ชีวิตใหม่กับผมจริงๆครับ
ถ้าเจอรีบเป่าแล้วรีบทานเลยค่ะดีจริงๆนะคะ
ทานลี่เป่าเป็นประจำเหมือนดิฉันนะคะทุกคนจะมีสุขภาพดีและมีผิวพรรณดีสวยงามค่ะ
ทุกเสียงต่างยืนยันในคุณภาพว่าลี่เป่าเอนไซม์ดีต่อสุขภาพจริง
โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุกบรรจุ 100 แคปซูล ราคา 1,200 บาท พิเศษสุด 3 กระปุกเพียง 2,500 บาทเท่านั้น ด่วน สั่งซื้อได้ที่โทร 081 755 2291 081 755 6061